คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแพนมีโอกาสที่ดีค่ะได้มาเยี่ยมนะคะที่ตึกของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะโดยที่มาในวันนี้เนี่ยนะคะมีโอกาสได้ใช้บริการทางธุรกรรมทางการเงินนะคะหรือแม้กระทั่งเดินเที่ยวด้วยบรรยากาศนั้นสดใสนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงอาคารให้มีระบบมาตรฐานความปลอดภัยรวมไปถึงอาคารในระดับมาตรฐานโลกด้วยนะคะความน่าสนใจนั้นเป็นอย่างไรค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของคุณอาทิตย์นันทวิทยาค่ะท่านเป็นรองผู้จัดการใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรากันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองกันไปเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเราเพิ่งเปิดใช้บริการนะคะสำหรับธนาคารในวันนี้เนี่ย สิบหก มีนาคมเป็นครั้งแรกเรามีการเตรียมความพร้อมที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ภายหลังจาก เหตุการณ์ไฟไหม้ที่อาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่รัชโยธินนี้เราได้มีการ
ค่ะ
ใช้เวลาในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยพนักงานเกือบ สี่พัน คนของเราที่อยู่
ค่ะ
ที่ทำงานในอาคารสำนักงานแห่งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องย้ายออกไปทำงานภายในคอมพาวด์ของที่รัชโยธินนะครับ เราใช้เวลาหนึ่งเดือนเศษในการเตรียมความพร้อมทั้งการจัดการเรื่องระบบถ่ายเทอากาศนะครับเพราะตอนไฟไหม้นี่เขม่าควันเต็มทั้งตัวอาคารเลยนะครับเรื่องของความเปียกชื้นเชื้อราเรื่องระบบลิฟต์ต่างๆนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในทุกๆอาคารที่ได้รับผลกระทบ ให้มีความพร้อม
ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าวันนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ตึกนั้นเนี่ยเราพนักงานของเรา สามพัน กว่าคนพร้อมเต็มที่ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วแพนมาที่นี่เนี่ยมาในวันนี้แทบจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำนะคะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้มาถ้าเรามองแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้เรามีการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับการให้บริการในอนาคตอย่างไรบ้างนะคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อาคารนี้สร้างมาก็กว่า สิบแปด ปีนะครับ
ค่ะ
ในวันที่เราสร้างก่อสร้างนั้นเนี่ยทั้งวิศวกรทั้งระบบต่างๆที่เรานำมาใช้นั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นระบบที่
ค่ะ
นำสมัยมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาผ่านมา สิบ กว่าปีกับ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ไม่ค่อยอัจฉริยะแล้วนะครับแล้วเราวันในครั้งนี้เราก็ถือโอกาส
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว จากเหตุเพลิงไหม้นี้เนี่ยก็ทำให้เราใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงแล้วก็เตรียมเปลี่ยนระบบต่างๆซึ่งเราคิดว่าได้นำเทคโนโลยีสมัยปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ที่ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับในครั้งนี้เราต้องการจะลงทุนครั้งใหญ่เพื่อจะปรับปรุงเรื่องของระบบ เรื่องอัคคีภัยการป้องกันอัคคีภัยซึ่งอาคารสูงระดับ
ค่ะ
สามสิบสี่ ชั้นนั้นเนี่ยระบบดับไฟของเรานั้นเนี่ยควรจะต้องดับได้ภายในอาคารนะครับเพื่อให้มีความทันสมัยและมีระบบความป้องกันภัยเนี่ยในระดับสูงที่สุดตามมาตรฐานของโลกครับ
ค่ะ มีการเตรียมการมาตรฐานความปลอดภัยที่ในระดับที่เข้มข้นมากกว่าเดิม มีระบบสมองที่อัจฉริยะมากกว่าเดิมนะคะ ความผิดพลาดแม้แต่เพียงน้อยนิดเนี่ยสามารถตรวจจับได้ ดังนั้นในอนาคตข้างหน้าค่ะสำหรับการเตรียมการที่จะให้บริการประชาชนผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการกับเราเนี่ยเรามีการเตรียมการยังไงบ้างอะค่ะ
เราทุกคนมีความตื่นเต้นที่จะกลับมา ให้บริการกับลูกค้าของเรา
ค่ะ
ที่อาคารสำนักงานใหญ่แห่งนี้ ซึ่งเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการของ
ค่ะ
บริการทั่วประเทศกับลูกค้าทุกๆกลุ่มนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียกว่าวันนี้เราเองอยู่ในสภาพความพร้อมเนี่ยต้องบอกว่าประมาณใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะให้บริการลูกค้าของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถมั่นใจได้เลยค่ะสามารถที่จะมาที่นี่นะคะแล้วก็ใช้บริการนะคะทำธุรกรรมได้เช่นเดิมมีความสะดวกรวดเร็วเหมือนเดิมนะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็เริ่มเปิดใช้บริการแล้วนะคะมาทำธุรกรรมกันได้ตามปกติเลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ